บาติกของนราธิวาสก็มีความแตกต่างจากจังหวัดอื่น เทคนิคการเขียนมันเป็นแบบโบราณนะคะส่วนใหญ่ทำเป็นมือล้วนๆนะคะ
จุดเด่นของนราธิวาสบางที่ก็จะผสมผสานระหว่างบาติกกับปาเต๊ะบางที่ก็เพิ่มมูลค่าของสินค้าด้วยการเขียนเส้นเงินเส้นทองบางที่ก็ไม่มีเส้นเงินเส้นทองแต่เป็นลาย2ชั้น3ชั้นอะไรประมาณนั้นนะคะ
เป็นงานฝีมือล้วนๆเลยค่ะถ้าใจไม่รักนี้ไปไม่ได้ต้องใช้หัวใจและก็ความรักในการทำผ้าบาติก
สื่อสารจากใจเลย
จิตของเราและก็ใจรักอะค่ะ
จากใจ
ใจรักตรงนี้ก่อนมาแนวไหนเราทำได้หมดใช้อารมณ์ของเราระบายไปเลยว่าชอบยังไงแล้วก็มาดูตอนที่มันเสร็จมันจะออกมายังไง บาติกมันคือการใช้มือเขียนใช้เทียนมาปิดกั้นเพื่อที่จะไม่ให้สีมันซึมออกด้านอื่นผ้าที่ทำบาติกได้ก็ใส่สบายทุกชิ้นเพราะว่ามันเป็นใยธรรมชาติที่ทำผ้าบาติกได้เป็นคอตตอนร้อยอยู่แล้ว
การที่เราเขียนบาติกอะค่ะแล้วก็เขียนวาดลายบนพื้นผ้าชิ้นต่อชิ้นนะคะ
เราจะเอาคนที่เก่งในด้านศิลปะมาทำต้องมีความอ่อนช้อยเป็นไปตามธรรมชาติของเขาเลย
เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะคนในพื้นที่นะคะเขาจะรู้ว่าท้องถิ่นของเขามีอะไรเขาก็มีความสุขที่ได้วาดลงบนพื้นผ้า
ถ้านึกถึงนราธิวาสเขาจะนึกถึงว่าวาดมันจะมีอะไรเช่นพวกเรือกลและใบไม้สีทอง
ประสบการณ์ช่างที่เขียนเนี่ยอยู่ในใจของเขาเลยว่าเขาจะเขียนอะไรเขาจะลากไปอะค่ะ
เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันซึ่งมุมมองก็อยู่ที่ฝีไม้ลายมือของแต่ละคนไม่เหมือน
ส่วนมากก็จะเป็นลวดลายเขียนจะเป็นลายเส้นแล้วก็เอกลักษณ์ของจังหวัดนราธิวาสนะคะ
เอกลักษณ์ของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการทำลายซ้อนสีซ้อนสีหลายๆชั้นมาดูแล้วก็จะรู้ว่าอันนี้ของบางโงนะลายของอำเภอเมืองเป็นลายพระพลาที่ประทับ
เอกลักษณ์ของกลุ่มโคกเคียนผ้าบาติกมีความโดดเด่นคือสีซ้อนสีลายซ้อนลายแล้วก็สีเป็นสีคุณภาพดีสีไม่ตกกำลังพัฒนาสีจากธรรมชาติ
การให้ลายต่างๆนะคะจะไม่ซ้ำใครชิ้นหนึ่งจะบวชด้วยหลายๆเทคนิคเช่นเพ้น3สีบาติก2ชั้น3ชั้น4ชั้นแล้วก็จะเป็นลายกราฟิกอะค่ะ
ของบ้านบาติกนั้นก็มีหลายอย่างนะคะอย่างที่หนึ่งก็คือใช้วิธีการสาดเกลืออย่างที่สองใช้สาดเทียนเลยอย่างที่สามก็เราใช้สีเล่นสีไปเลยในตัวอย่างที่สี่ใช้เส้นเงินเส้นทองช่วยแล้วก็ลายใหม่ที่เราเพิ่งทำที่เอาอัตลักษณ์ของบ้านบาติกมาผสมกับงานปักงานฉลุแล้วก็งานดิ้นผสมกันที่เกิดขึ้น
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าที่ ใช้แล้วก็กลับมาซื้อใหม่เขาซื้อไปเขาก็มักจะโทรเรียกกลับมานะเฮ้ยสวยมากชอบมากชอบลายแบบนี้ชอบอะไรแบบนี้อยากได้อีกอะไรแบบนี้ค่ะภูมิใจมากที่ทำให้ ลูกค้ามีความสุขกับ สิ่งนี้ที่เราสร้างไป